สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงสดใสนะครับนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับออกทุกๆวันเวลา สิบหก สิบหก ก็คือสี่โมงเย็นนะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.คือสี่โมงเย็นของบ้านเรานะครับ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อสนุกสนานว่างั้นเถอะนะฝึกสมองฝึกสมองฝึกนั้นพอแก่มาจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ อัลไซเมอร์นะไม่ใช่อัลไซหมดนะ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอขอขอบพระคุณนะครับ ฝากข่าวถึงคุณยายท่านหนึ่งด้วยนะที่ชอบดูคลิปอาจารย์นะ ตอนนี้ก็ไม่สบาย ก็ขอให้ หายนะครับขอให้หายขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุ้มครองนะครับขอให้ดูคลิปของผมนะครับของผมนะ ก็ขอให้คุณยายมีความสุขนะครับขอให้คุณยายเพราะว่าคุณยายชอบดูคลิปของ ของอาจารย์ของผมมากๆเลยก็ขอให้คุณยายมีความสุขเพลิดเพลินนะครับก็คิดถึงนะครับทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันนะเราไม่รู้จักกันเลยไม่รู้อยู่ที่ไหนที่ไหนแต่รู้แต่ว่าคุณยายเจ็บป่วยนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลนานมากแล้วก็ อืมอาการ ทรงตัวอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับพอได้ดูคลิปของอาจารย์แล้วคลิปของผมแล้วก็ขอให้คุณยายมีความสุขนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้หายป่วยไวๆนะครับฝากความคิดถึงคุณยายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ก็คงจะตามนี้กันแล้วกันนะครับคุณยายนะขอให้คุณยายมีความสุขอ้าวแล้วก็มาพูดเรื่องอันนี้กันนะครับจดเลยนะครับเปลี่ยนศูนย์ หนึ่ง สองนะศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่งนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับตามนี้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับจดเอานะครับแคปเจอหน้าจอไว้นะขอบพระคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดกันนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ